สวัสดีครับพบผมครูเอกนะครับอย่างทางช่องยูทูบครูเอกเลขพยากรณ์และทางห้องเลขเป็นรู้ศาสตร์เลขพยากรณ์นะครับเจอกันเป็นประจำทุกวัน 7 นาฬิกาทางช่อง YouTube นะครับผม วันนี้ก็ถ้าตามวันก็จะเป็นวันที่ 24 นะ 24 สิงหาคม 2568 นะครับ นึกไม่ออกไปนึกถึง 2025 นะ ก็เลยเอ้ยมันเมื่อกี้พูดพศที่นะนะครับมาถึงเลขกลุ่มที่น่าสนใจอีกเลขกลุ่มหนึ่งครับเป็นเลขกลุ่มเรียงนะครับเลขกลุ่มเรียงคือเรียง 456 นะแต่ว่าวันนี้เป็น 4561 ครับขอมาทางช่อง YouTube นะครูเอกตั้งชื่อว่าสื่อด้วยชัดเจนจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมารับฟังรีวิวกันนะครับก่อนอื่นพูดถึงที่มาที่ไปของเลขกลุ่มนี้มาจากเลขคู่ 3 คู่นะไม่ซ้ำกันเลย 45 4 5 6 6 5 แล้วก็ 1661 นะครับใครอยากดูย้อนหลังกลับไปดูย้อนหลังได้หรืออยากชมเลข 3 ตัวก็จะมีเลขกลุ่มนี้เลย 4 5 6 6 5 4 แล้วก็ 165 561 นะครับเลขคู่เลข 3 ตัวอ่านแบบรีวิวแบบภาพรวมนะรีวิวแบบภาพรวมไม่ได้รีวิวตามตำแหน่งนะครับก็จะอ่านแบบภาพรวมกว้างๆลองฟังดูแต่ถ้าใครจะได้ fix ตำแหน่งต้องมาดู 4 ตัวนี้นะ โอเค มาดูรีวิว 4 ตัวแบบ fix ตำแหน่งกันนะครับก็คือ 4 5 6 1 สื่อด้วยชัดเจนนะขอพูดถึง 4 ตัวท้ายก่อนแล้วกันคนลงท้ายเลข1ครับจุดเด่นอยู่ที่เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองสูงนะครับจิตใจกล้าแกร่งเด็ดเดี่ยวมุ่งมั่นแล้วก็แน่วแน่นี่คือข้อดีแต่ข้อด้อยก็คือเขาเป็นคนยอมหักไม่ยอมงอนะ เป็นคน 50-50 อะเอากับไม่เอา <laughs> คำว่า 50-50 คือ ถ้าเอาคือ 100% เลยแต่ถ้าไม่เอาคือไม่เอา 100% เพราะนั้นเป็นคน 50 คือคุณมีแค่2ทางว่าเขาจะเอาหรือไม่เอานึกออกใช่ไหมมีแค่50ทางเลือกให้คุณสำหรับเขาคนนี้ 50-50 ถ้ายังไม่ได้คำตอบนะมันจะมี 50-50 แต่ถ้าได้คำตอบเมื่อไหร่คือ 100% ก็คือเขาจะไม่เอาสิ่งนั้นหรือเขาจะเอาสิ่งนั้นโดยทันที นะครับข้อด้อยอีกอย่างหนึ่งก็คือ จับทางง่าย ว่าคนคนนี้ชอบหรือไม่ชอบอะไรถ้าเดาทางเขาถูกนะ คุณก็สามารถเขาเรียกว่าอะไรอะ ปรับสไตล์ตัวเองเพื่อจะให้ ยังไงก็ได้ ให้ดูแบบอยู่สู้กับคนคนนี้ได้แบบสูสีแต่ เรื่องหนึ่งที่คุณจะสู้ไม่ได้คือถ้าเกิดว่าคุณไปเลือกทางเดียวกันให้เป็นเวเขาที่เขาเก่งเขาถนัดเนี่ยยังไงก็สู้ไม่ได้แล้วเลขหนึ่งเขาจัดเต็มอยู่แล้ว เมื่อไหร่ที่เขาเลือกเส้นทางนั้นเราเหมือนเราไปทับเส้นทับลายเนี่ยสู้ไม่ไหว มุ่งมั่นความมุ่งมั่นเขาสูงมาก ถ้าจะสู้กับคนเลขหนึ่งนะคุณต้องแบบรู้หลบเป็นปีกรู้หลีกเป็นหางอ่ะหาวิธีการที่แบบที่เขาทำไม่เก่งนู่นนี่นั่นนะครับข้อด้อยของเลขหนึ่งจะประมาณนี้ นะครับแต่ถ้าต้องสู้กันจริงๆเขาก็ เหมือนยอมตายอ่ะนึกออกไหม แพ้ไม่ได้ตายอย่างเดียวอะไรประมาณนั้นอ่ะ ประมาณนั้น นะครับหัวแข็งมาก ถ้าเทียบความหัวแข็งนะ มันมี3ตำแหน่งที่ผมว่าหัวแข็งนะมันจะมีเลข7เลข1แล้วก็เลข5เลข5นี่ไม่ใช่อันดับ1นะความหัวแข็งเนี่ยอันดับ1ต้องเลข7อันดับ2ก็เลข1นะครับประมาณนั้น นะหัวแข็งพอสมควรมีความมั่นใจตัวเองสูงนะ ตำแหน่งต่อมาเป็นเลข6อันนี้มั่นใจไม่พอนะว่าเอ้ยจะต้องยังไงตำแหน่งต่อมาเป็นเลข6ด้วยแนวคิดเป็นคนที่คิดกว้างคิดไกลคิดสร้างสรรค์สิ่งไหนที่เขาอยากจะได้ที่เขา หมุดหมายว่าจะต้องเป็นสิ่งไหนอ่ะ เขาจะทำมันออกมาให้ดีที่สุดแล้วเขาจะพิจารณามันอย่างดีที่สุด61ท้ายมีความคล้ายๆกับ เลข5กับเลข7บวกกัน ในการพิจารณาสิ่งไหนนะแต่ข้อดีของ61อ่ะกับ57มันต่างกันที่57เนี่ยมันเอาทุกอย่างมันรายละเอียดปุ๊บปุ๊บแต่ว่า61คือ รายละเอียดที่ต้องการนั่นคือรายละเอียดที่ เขาชอบอ่ะไม่ได้เกี่ยวกับทุกคนมันเกี่ยวกับตัวเขาเพราะนั้น61จึงมีคำทำนายที่เกี่ยวว่าเลือกสิ่งที่ดีที่สุด ให้ตัวเองเป็นคนช่างคิดช่างพิจารณาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองนะ เพราะนั้นคน61ท้าย ผมมองว่าถ้าเป็นตัวเขาเองนะ ผมว่าคนอื่นอาจจะข้างนอกอาจจะมองว่าไอ้นี่มัน เขี้ยวมันแบบ มันจะแบบ จะต้องเอาอะไรเป็นของตัวเองทุกอย่างนู่นนี่นั่นจะเห็นว่าแบบเป็นคนแบบ เรื่องเยอะเรื่องอะไรจริงๆอ่ะเขาไม่ได้เป็นคนเรื่องเยอะแต่เขาเป็นคนที่เลือกสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเขาคือถ้าคุณอ่ะไม่ได้ชอบแนวสไตล์เดียวกันกับเขาอ่ะคุณไม่ต้องกังวลเลยเขาก็ไม่ได้สนใจอยู่แล้ว แต่เมื่อมันจะมีปัญหาที่ว่าเมื่อไหร่ที่เป็นสไตล์เดียวกันกับเขา เขาอ่ะจะเป็นคนที่แบบช่างเลือกมาก ถ้าเกิดเข้าร้านนี่เข้าร้าน สมมุติว่ามีร้านก๋วยเตี๋ยวที่ชอบก็จะมีอยู่ 4-5 ร้านในจังหวัดเนี้ย ในสถานที่ใกล้เคียงเนี้ยเขาจะชอบเข้าอยู่ร้านเขาจะเข้าแต่ร้านนั้นแล้วเขาจะนั่งกินนานมากแต่ถ้าเขาไปเข้ากินร้านอื่นถามว่ากินได้ไหมก็กินได้แต่เขาจะนั่งแป๊บเดียวคือมันไม่ได้มีความแบบ ชอบฝังใจอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่61เข้าไปทำอะไรหรือพิจารณาอะไรที่ไหนหรือเรื่องอะไรก็ตามที่เขาฝังใจหรือเขาชื่นชอบด้วยเขาจะอยู่อย่างนั้นได้นานๆประมาณนี้เป็นคนประมาณนั้นอ่ะ เพราะนั้นสิ่งที่เขาเลือกคือสิ่งที่ดีที่สุด ต้องเข้าใจเขาด้วยนะนั่นแหละนะครับตำแหน่งต่อมาเป็นเลข5ครับเขาอธิบายให้คนอื่นรอบข้างฟังในสิ่งที่เขาต้องการได้ดี เป็นนักสื่อสารที่ดีที่แบบว่าเอ้ยผมชอบแบบนี้ประมาณนี้สไตล์นี้สไตล์นี้อธิบายให้คนอื่นเข้าใจได้ง่ายค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไป คนคนนี้ตอนตัดสินใจไม่นานนะครับบางคนเนี่ยบอก61จะตัดสินใจนานไหมนี่คือ61นะ <laughs> 1ท้ายมันต้องแบบเห็นปุ๊บมันต้องรู้อยู่แล้วว่าชอบไม่ชอบแต่เมื่อไหร่ที่ชอบอาจจะใช้เวลาหน่อยเพราะว่าเขา มันโฟกัสแล้วไงไม่ต้องสิ่งนี้ เราก็จะค่อยๆเป็นตัดสินใจเร็วแต่ว่าพิจารณานาน ความรู้สึกของผมคือ จะบอกว่าไงดี บางคนเนี่ยหมายถึงอย่างเลข3เนี่ยตัดสินใจเร็วเหมือนกัน อย่างผมเนี่ย83ตัดสินใจเร็วแต่ผมใช้เวลาพิจารณาไม่นาน <laughs> ทั้งเร็วเร็วเลยเอาไม่เอาคือเงี้ย ถึงจะชอบไม่ชอบก็ตามผมก็อ่ะถ้าสมมติว่าเห็นปุ๊บเอาไม่เอาตัดใจปุ๊บให้มันจบจบ แล้วทำเลยอะไรเงี้ยแต่651ไม่ใช่คือเขาจะมองว่าชอบถ้าชอบปุ๊บเขาตัดใจเลยว่าเฮ้ยเอาแน่แต่จะเอาเนี่ยจะต้องทำยังไง ให้มันลงตัวที่สุด นึกออกใช่ไหม แต่เอาแล้วนะ เหมือนคนที่จะไปแอปของอ่ะ ไป F ไม่ใช่แอป F ของอ่ะ เอาแน่ๆแต่ยังไม่กดสั่งนะแต่เอาแต่อยู่หน้านี้เราวนอ่านรายละเอียดปุ๊บปุ๊บเอาอยู่แล้วล่ะ แต่สำหรับผมอะถ้าผมเป็นเลข83ใช่ไหม เอา กดก่อน <laughs> เดี๋ยวยังไงค่อยว่ากัน <laughs> กด F ไว้ก่อนเอาโอกาสมาก่อนอะไรประมาณนั้นนะวิธีพิจารณาจะต่างกัน แต่ข้อดีของกลุ่มนี้อยู่ที่นอกจากพิจารณาอะไรต่างๆแล้วเนี่ย พื้นฐานการทำงานเป็นเลข4เขาผมเมื่อวานวันก่อนก็พูดไปแล้วว่าเลข4พื้นฐานการทำงานนะครับจะมีลักษณะของคนที่แบบว่าชอบติดต่อประสานงานนะเกี่ยวข้องกับการสื่อสารการเดินทางหรืออะไรที่เกี่ยวกับการปรับตัวเขาทำได้ดีเพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาคิดที่เขาทำที่เขาอยากจะแบบพิจารณาอะไรเขาสามารถถ่ายทอดให้คนอื่น ได้อย่าง นอกจากจะเข้าใจมีหลักมีเกณฑ์มีขั้นตอนเนี่ยยังถ่ายทอดได้ดีด้วย เหมาะกับคนที่ รับสารมาอย่างนึงแล้วก็ไปถ่ายทอดอย่างนึงอย่างมีหลักมีเกณฑ์มีความชัวร์ที่แน่นอน นี่แหละที่มันเป็น ที่มาที่ไปที่ผมตั้งชื่อว่า สื่อด้วยชัดเจน คล้ายกับเลขเมื่อวานเมื่อวานมันเป็น4719อันนั้นอ่ะคือไอเดียเขาจะมาฟุ้งๆมาเลยแล้วก็ค่อยๆถ่ายทอด วิธีการถ่ายทอดคล้ายกันแต่ว่า45กับ47นะคล้ายกันแต่45มันจะดูละมุนละม่อมกว่ามันประมาณว่าต้องยังไงมีความยืดหยุ่นบ้างแต่ถ้าเป็น4719เนี่ยมันไม่ค่อยยืดหยุ่นมันชัดเจนเลย ว่าไปยังไงไปอย่างนั้น ข้างหลังสั่งมันยังไงข้างหน้าต้องทำอย่างนั้นแต่นี่คือข้างหลังสั่งไงข้างหน้าแบบ สักนิดได้ไหมยืดหยุ่นหน่อยเบาหน่อยแต่ถามว่าทำได้ดีไหมได้ดีครับ งานถ่ายทอดอะไรที่การเชื่อมต่อก็ดีถ้าสมมติว่าเทียบกับเมื่อวานนะ4719กับ4561นะ ถ้าเวลาเราไปถามใครอ่ะ ท่านเนี่ยเอาความชัวร์นะเอาความชัวร์แบบ ไม่ต้องดัดแปลงอะไรมาก4719จะค่อนข้างจะแบบไม่แทบไม่ต้องดัดแปลงทำตามอ่ะอย่างเดียวแต่ถ้า4561คือโอเคถ้าเกิดผมทำไม่ได้ล่ะ ถ้าเป็น4719เนี่ย ทำไม่ได้ไม่มีเขาสั่งมาแบบนี้คุณต้องทำแบบนี้แต่ถ้าเป็น4561ถ้าผมทำไม่ได้ล่ะจะต้องไง อ่ะปรับสไตล์ประมาณนี้นะประมาณนี้ประมาณนี้ ประมาณนั้น นึกออกใช่ไหม ใกล้เคียงกัน นะครับ แต่ถ้าตัวเขาเองสมมติคนใช้เลขนี้แล้วอยากจะแบบสื่อสารอย่างไรเขาทำได้ดีครับจริงๆก็ทำได้ดีทั้งคู่นะเลขกลุ่มเมื่อวานกับเลขวันนี้เพราะพื้นฐานมันเป็นเลขเดียวกันนะครับตามตำแหน่งแล้ว แล้วก็วิธีคิดเนี่ย719เนี่ยค่อนข้างจะลึกซึ้งแต่กว้างไกลแต่ว่า561เนี่ยจะเป็นวิธีที่เขาชอบหรือไม่ชอบ การตัดสินใจมันจะต่างกันอันนั้นจะโฟลว์หน่อยแต่อันนี้คือจะแบบ เอาที่ใช่ประมาณนั้นนะครับอ่ะ4561ท้ายประมาณนี้อ่ะต่อไปบุคลิกภายนอกนะครับ ถ้าไปอยู่สีตัวหน้านะ คนยิ้มง่ายเข้าถึงดีแต่งตัวดี สะอาดเนียบ มีความแบบมั่นใจ เป็นคนที่แบบ ถ้าพูดถึงบุคลิกในการยืนในการเดินเนี่ยเขาวางตัวดีอะ เหมือนไปเรียนเขาเรียกว่าบุคลิกภาพมาประมาณนั้น <laughs> ไปเรียนพวก คอร์สปรับบุคลิกภาพการยืนการเดินการนั่งวิธีการพูดจาทุกอย่างมันดูลงตัวไปหมดดูดีไปหมดอะ เหมือนออกมาจากนิตยสารมันออกมาจาก แคตตาล็อกอะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าเป็นศัพท์ที่เด็กสมัยนี้ชอบหรือเปล่านะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าคำนี้มันเด็กสมัยนี้ยังใช้อยู่หรือเปล่านะ นั่นแหละ คือในภาพยังไงภาพลักษณ์เป็นยังไงที่เขียนในหนังสือในเว็บไซต์ในอะไรพวกเนี้ยหรือใน เขาเรียกว่าอะไร แอปพลิเคชันต่างๆโฆษณาต่างๆภาพดูดีเลยตัวจริงก็ดูแบบนั้นเลย ประมาณนั้น นะครับถือว่าวางตัวดีเป็นเลขผมจะบอกว่าเลขสายเสน่ห์คงไม่ใช่แต่ถามว่าดูดีไหมก็ถือว่าดูดี ดูดึงดูดดีด้วยถ้าเป็นยิ่งเป็น61ในตำแหน่งเอกลักษณ์แล้วก็ความเป็นตัวตนนะโหยิ่งแบบ งามสง่าหล่อเท่อะไรประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะ นี่คือบุคลิกภายนอกนะครับได้หลากหลายงานเลยความน่าเชื่อถืองานติดต่อประสานงานครูบาอาจารย์อะไรได้หมดเลย เป็นรูปแบบที่สะอาดสะอ้านแล้วก็ดูน่าเชื่อถือนะครับอ่ะนี่คือด้านหน้ากับด้านหลัง นะครับภาพรวมทั้งหมดแล้วก็เรื่องเสริมเรื่องต่อไปขอพูดถึงเรื่องความรักก่อนแล้วกัน คือเขาเป็นคนที่ค่อนข้างจะเลือกนาน เวลาจะคบใครใช้เวลาพิจารณาค่อนข้างนาน แต่ข้อดีคือถ้าเขาไม่สนใจใครเนี่ยหรือคุณไปจีบเขาแล้วเขาไม่สนใจเนี่ยคุณไม่ต้องไปถามต่อนะเขาไม่สนใจคุณอยู่แล้วเขาไม่กลับมาวนหาคุณนะ เพราะอย่าลืมว่าเขาเป็นคน61มันต้องเป็นสิ่งที่เขา มันต้องเป็นสเปคอะ ถ้าไม่ใช่สเปคหรือคุณจีบแล้วเขารู้สึกไม่เล่นด้วยเนี่ย คุณรู้ตัวได้เลยว่าเขาไม่เล่นด้วย นั่นแหละเขาไม่เล่นด้วย <laughs> ไม่ต้องคิดมาก <laughs> แต่ถ้าเกิดว่าเขาเล่นด้วยหรือว่าเขามีใจให้ใครเนี่ย 4561เนี่ย เขา ก็คือแบบก็คุยปกติแต่ยังกว่าจะเป็นถึงขั้นที่จะแบบ แรกคนคุยใช่ไหมคนคุยก็สนิทเพื่อนสนิทใช่ไหมเป็นคนสนิทอย่างเงี้ย ข้ามไปกว่าจะข้ามไปเป็นแฟนใช้เวลานาน เพราะเขาต้องเอาให้ชัวร์ ว่าเนี่ยใช่คู่ของฉันจริงๆอะไรเงี้ยสเปคก็ได้หน้าตาก็ได้นิสัยมันต้องได้ด้วยอ่ะมาอยู่กับสภาพแวดล้อมแบบนี้อยู่ด้วยกันได้ไหมโอ้นาน นั่นแหละนาน <laughs> แต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ใช่เลยสมมติว่า ศึกษาแล้วเจอตำเนี้ยได้อยู่ได้คุยกัน 2-3 เดือนแล้วรู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมันเข้าที่ก็อ่านนั่นกันเลยเพราะว่า ผ่านตั้งแต่หน้าตาผ่านตั้งแต่การคุยพูดจาสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆเขาจะมีในใจเขาอยู่แล้วถ้าเกิดมันใช่เลยก็คงใช่ ยาวๆได้เลยนะครับ เพราะบางครั้งอ่ะคุณจะเห็นว่าไอ้5 6 1 6 4 5ในเลขพิจารณาเนี่ย บางในคำทำนายของบางท่านก็จะบอกว่าพวกนี้ถ้าเจอคนที่ใช่จริงก็คือตกลงทันที เพราะมันหายากไง คนที่จะตรงสเปคถูกไหมถ้า ตรงสักเรื่องนึง 2-3 เรื่องที่เรามีในใจแล้วแบบโอ้โห อันนี้มันหายากก็ต้องแบบนั่งค่อยศึกษาปุ๊บบางทีก็ตั้งใจพอเปิดโอกาสปุ๊บนี่คือเหมือนล็อกเป้าว่าจะต้องตั้งใจศึกษาคนคนนี้นะอะไรอย่างเงี้ย นะครับมันก็อาจจะเร็วก็ได้นะครับแต่แน่นอนถ้าเป็นมุมของผู้ใหญ่ก็คือยังไงก็ต้องพิจารณาก่อนอยู่ดีนะสำหรับเรื่องของความรักแต่ถ้าได้แล้วก็คือยาวนะครับสุดท้ายเรื่องของการเงินนะครับ เอาเรื่องหาเงินก่อนเขาเป็นคนที่ถ้าไม่ชัวร์ไม่เอา คือไม่รู้ไม่จำเป็นจะต้องไปเสียแรงเพื่อจะเอาเงินก้อนนี้มาไม่แบบหาเงิน ไม่แบบหลากหลายจนเกินไปแต่เงินก้อนนี้เขาต้องได้ต้องชัวร์เพราะนั้นวิธีการหาเงินเต็ม10ผมให้สัก7แล้วกัน ไม่เก่งมาก คือมันต้องได้ชัวร์ๆถึงจะเอาไง มันก็ความหลากหลายก็น้อยแต่มันได้อยู่แล้วไงได้แน่ๆแต่คราวนี้ การบริหารจัดการการเงินก็ทำได้ดีนะคือก็เหมือนก็พูดกับเรื่องกันก็คือถ้าเกิดว่า เขาเป็นคนที่ จะจ่ายอะไร มันต้องเป็นเรื่องที่เขาชอบใช้ไง หรือชอบจริงๆหรือต้องจ่ายมันจริงๆอย่างเช่นค่ากับข้าวอย่างเงี้ย ค่า ผงซักฟอกยาสีฟันอะไรอย่างเงี้ย นึกออกใช่ไหมจะไม่มีแบบค่าเสื้อ ทีมฟุตบอล <laughs> ค่ารองเท้า ไนกี้อย่างเงี้ย บาเลนเซียก้าอย่างเงี้ยนึกออกไหมคือพวกอะไรเงี้ย ไม่มี นกเว้นแต่ว่าเรื่องนั้นเขาชอบอยู่แล้ว มันอาจจะจ่ายบ้างแต่ก่อนจะจ่ายก็ถึงจะเป็นคนชอบสมมติ อย่างผมชอบรองเท้าจอแดนใช่ไหมแอร์จอแดนไงคือชอบอยู่แล้วก็จะเอาอยู่แล้วแหละ ถ้าเป็นผมเนี่ยผมก็ซื้อเลยเฮ้ยรุ่นนี้ออกมาสีนี้ตรงใจกด F เลยแต่ถ้าเป็น61เนี่ย4561เนี่ย ชอบ จะจ่ายไหมจ่ายแต่ขอเลือกก่อน <laughs> นั่นคือการบริหารจัดการก็จะแบบเงินมันจะออกยากอะ แต่ถามว่า มีการออกไหมก็มีออกแต่ว่าต้องใช่จริงๆเพราะนั้นค่อนข้างจะเป็นคนที่ใช้เงินคุ้มค่า นะครับบวกลบคูณหารเต็ม10ผมให้8นะ เพราะว่าเงินมันออกนอกมันออกยากไง ออกไปข้างนอกยาก แต่ว่าอาจจะทางเข้าอาจจะไม่เยอะ ลองพิจารณานะครับเลขหาเงินเก่งๆอ่ะ เก็บไม่ค่อยเก่ง ส่วนเลขพิจารณาดีๆอย่างเงี้ย หาไม่ค่อยเก่งเพราะเขาต้องเอาชัวร์ประมาณนั้นเลขมันจะสลับกัน นะครับก็ลองพิจารณาความชอบแล้วกันนะอ่ะโอเคนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้4561ที่นำมาฝากกันวันนี้น่าจะตอบโจทย์คนที่ขอมาไม่มากก็น้อยผมเชื่อว่าพรุ่งนี้มันจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นคนเดียวกันนั่นแหละเพราะว่าขอมาเกือบปีแล้วมั้งเป็นปีแล้วแหละ <laughs> เลขนี้ นะครับแล้วเขาขอสลับตำแหน่งกัน บางคนที่อยากจะรู้เลขที่มันแบบมีความใกล้เคียงสลับตำแหน่งแล้วมันจะเหมือนกันไหมไม่เหมือนแน่นอนครับ สำหรับเลขฟิกตำแหน่งนะยังไงก็ไม่เหมือนเพราะมันคนละตำแหน่ง นึกออกใช่ไหม ถ้าใคร ศึกษาเรื่องโหราศาสตร์จะรู้ว่าถ้ามันตกตรงนี้ มันก็จะเป็นเรื่องนี้ถ้าตกตรงนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งดาวต่างๆพวกเนี้ย มันจะมีเรื่องของตำแหน่งเข้ามา ผูกพันด้วยนะครับทำให้ สลับนิดเดียวไม่เหมือนกันแต่ถ้าถามว่าอ่านแบบภาพรวมๆมีความคล้ายกันไหม มีความคล้ายกันครับเพราะมันเป็นภาพกว้างๆไง อย่างเช่นมีอ่านนี้มี4 5 6แล้วก็1ก็เป็น1 4 5 6อะไรพวกนี้ถ้าอย่างเช่นเดี๋ยวผมเกริ่นไว้ก่อนเลยพวกนี้ก็จะเป็นกลุ่ม6 4 5 1อย่างเงี้ย6 4 5 1เลขมันสลับตำแหน่งกันนะแต่ถ้าถามว่าภาพรวมกว้างๆเนี่ย มีความคล้ายกันก็มีความคล้ายครับก็มีความคล้าย แต่ถ้าถามว่า fix ตำแหน่งมันเหมือนกันไหมไม่เหมือนครับ นั่นแหละ ไม่เหมือนกันนะครับอ่ะโอเคยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาติดตามว่าจะเป็นยังไงนะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง YouTube คุยด้วยนะครับแล้วพบกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ